สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แม่สมศรีกับพ่อใหญ่และเด็กๆเรามากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่บรรยากาศค่ะ เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ตอนนี้คือเราสั่งน้ำไปแล้ว แต่เรายังไม่รู้ เราก็ยังแบบว่าตกลงกันไม่ได้ว่าจะกินอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่กับลูกๆก็สั่งกันไปค่ะ เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ กับวันนี้อากาศดีดีพ่อใหญ่แกแบบแบบว่าแกขอนั่งตากแดดนะคะ แกบอกว่า อ่า แกไม่ได้เจอแดดมาประมาณเกือบปี ก็เลยต้องขอนั่งตากแดด ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่พี่น้องค่ะ อ่า ชีวิตของแม่สมศรีกับพ่อใหญ่นะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆเป็นไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ้าว ทำไมยามบ่ายเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ ยามบ่าย ยาม ยามบ่าย เอ้า พี่น้องขาเขียนผิดนะคะ ยามบ่ายของสเปนนะคะ วันนี้นะคะ แดดดีมากพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีเสียงเพลงเข้าแม่สมศรีก็ไม่แน่ใจว่า เสียงเพลงแม่สมศรีจะติดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ